สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ พบกันกับแนวทางเลขดับบนล่างสายแข็ง EP3 ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 กันนะครับ เริ่มที่ชุดแรกครับดับหลัก 10 หลักหน่วยล่างอาจารย์สมาน วันที่ผ่านมานี่ให้ 5 ดับผ่านนะครับวันนี้ ขอไว้ครับศูนย์นี้ดับหลัก 10 ล่างอย่างเดียวนะครับ วันที่ผ่านมาให้ 5 ดับผ่านวันนี้ดับหลัก 10 ล่างอาจารย์สมานให้ดับเลข 3 มาต่อที่เลขดับหลักหน่วยบนนักรบอิสระนะครับ วันที่ผ่านมาให้ 5 ดับผ่านนะครับวันนี้ให้ 6 นะครับดับหลักหน่วยบน มาต่อด้วยเลขดับล่าง อาจารย์สมานกันต่อนะครับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาให้ 9 ดับนะครับ10 หน่วยล่างเลยนะครับผ่านวันนี้อาจารย์สมานให้ดับล่างเลข 2 มาดูเลขดับ110หน่วยบนเวียงพิงนะครับ16 พฤศจิกายนนี้นะครับเวียงพิงให้ดับ ทั้ง 3 หลักเลยคือเลข 6 มาต่อด้วยแนวทางดับล่าง SKEK นะครับ ที่ผ่านมาให้ 4 ดับผ่านนะครับวันนี้ดับล่าง SKEK ให้ดับเลข 5 มาดูเลขดับ 10 หน่วยบน SKEK กันต่อครับ วันที่ผ่านมานี่ให้ 3 ดับผ่านนะครับวันนี้ดับ 10 หน่วยบน SKEK ให้ดับเลข 8 มาต่อด้วยแนวทางดับล่างแอดมาลิกนะครับ วันที่ผ่านมานี่ผ่านนะครับวันนี้คู่ดับล่างครับมี 1 2 1 4 9 0 9 6 5 2 5 4 6 7 และก็ 8 3 มาดูของอดินมาลิกนะครับเลขดับ บนนะครับวันที่ผ่านมาให้ 3 ดับผ่านนะครับวันนี้อดิลมาลิก ให้ดับบนนะครับ110 หน่วยบนดับเลข 1 มาต่อด้วยหลักร้อยไม่มีของแอดดาวนะครับไม่มี 4 นะครับหลักร้อยแอดดาว ให้ 4 ดับ มาดูผลงานของแอดระเด่นกันบ้างนะครับดับบนดับล่าง เริ่มที่110 หน่วยบนนะครับแอดระเด่นให้ดับเลข 1 ส่วนดับ 10 หน่วยล่างแอดระเด่นให้ดับเลข 9 มาดูสูตรนี้นะครับ ดับล่างนะครับ งวด 16 พฤศจิกายนนะครับให้ดับล่างดับเลข 2 มาดูดับหลักหน่วยล่างอาจารย์สมานนะครับวันที่ผ่านมาให้ 4 ดับผ่าน วันนี้ดับหลักหน่วยล่างอาจารย์สมานให้ดับเลข 9 มาต่อด้วยแนวทางบ้านนเรศวรนะครับดับล่าง 10 หน่วยล่างบ้านนเรศวรให้ดับเลข 9 มาต่อที่แนวทางของหลวงปู่ชัย เลขตัดขาดล่างครับ10หน่วยล่างให้ ดับเลข2นะครับสูตรนี้ ต่อด้วยดับหลัก10ล่างหลวงปู่ชัยนะครับเฉพาะหลัก10ล่างนะครับหลวงปู่ชัยให้ ดับเลข1มาต่อที่ดับหลัก10บนหลวงปู่ชัยนะครับ เฉพาะหลัก10บนนะครับหลวงปู่ชัยให้ดับเลข1มาดูเลขดับล่าง เจ้าสัวพันล้าน VIP พอยลี่พลสรานนะครับ งวดก่อนนี้ให้9ดับผ่านนะครับวันนี้ดับล่าง เจ้าสัวพันล้านพอยลี่พลสรานนะครับให้ดับเลข2มาดูแนวทางเลขดับป้าแมวนะครับสูตรดับหลักหน่วยบนดอกชบา งวดที่ผ่านมาให้7ดับหลักหน่วยบนผ่านนะครับวันนี้ป้าแมวให้ดับหลักหน่วยบนที่เลข6มาดูดับหลัก10ดอกแก้วนะครับ วันที่ผ่านมาให้3ดับผ่านนะครับวันนี้ ให้ตัวเลข3เช่นเดิมครับเป็นเลขดับหลัก10สูตรดอกแก้ว มาต่อด้วยสูตรสุดท้ายของป้าแมวนะครับดับหลัก10หลักแรกพบนะครับงวดก่อนให้1ดับผ่านนะครับวันนี้ ดับหลัก10หลักแรกพบป้าแมวให้ดับเลข1เช่นเดิมครับ มาดูแนวทางดับแต้มล่างเวียงพิงนะครับ16 พฤศจิกายนนี้แต้ม7นะครับเวียงพิงให้ดับ ส่วนคู่ดับก็จะมี07 16 25 34 43 52 61 70 89และก็98มาดูสูตรดับล่างสูตรนี้กันนะครับงวดก่อนให้2ดับผ่านนะครับงวดนี้ดับล่าง ให้ดับเลข4มาดูผลงานเลขดับขาดล่างแอดนานานะครับวันนี้ให้ ดับล่างที่เลข7นะครับส่วนล่างชุดเต็มแอดนานาก็จะมี90 91 92 93 94 80 81 82 83 84 70 71 72 73 74 60 61 62 63 64 50 51 52 53และก็54นะครับถ้า ดับขาดล่าง7ก็ตัด ชุดที่มีเลข7ออก ก็จะเหลือเพียงแค่20ชุดเท่านั้นนะครับ มาดูเลขดับบนนะครับ หมวด16พฤศจิกายนสูตรนี้นะครับดับบนนะครับ110หน่วยบนดับ4กับ0นะครับ มาดูสูตรเลขดับ110หน่วยบนเวียงพิงสูตรนี้นะครับ เจ้าของผลงานให้ดับที่เลข7 มาต่อด้วยอีกสูตรของเวียงพิงนะครับ ของตะวันวาดนะครับขอไปดับ110หน่วยบนตะวันวาดนะครับ ให้ดับเลข1มาต่อด้วยสูตรนี้ครับดับบนนะครับดับ4งวดที่แล้วก็ดับบน4นะครับดับแต้ม10หน่วยบนดับ5นะครับงวดที่แล้วก็แต้ม5เช่นกันนะครับ วันนี้ตัวอีกครั้งครับดับบนดับ4นะครับดับแต้ม10หน่วยบนดับแต้ม5มาดูแนวทาง เลขดับบนนะครับ เลขวิทยาศาสตร์โดยชาวนะครับจากวารสารเจ้าสัวแห่งวงการคลังเลขเด็ดผังเลขนะครับ ดับบนนะครับ110หน่วยบนดับเลข4ต่อด้วยของสายลมเหนือนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับ ดับเลข4นะครับเจ้าของผลงานบอกว่าชนเด่นเลือกเด่นนะครับ มาดูเลขดับ10หน่วยบนโกสัมปีนักคำนวณนะครับงวดที่ผ่านมาให้4ดับผ่านนะครับวันนี้ อาจารย์โกสัมปีนักคำนวณนะครับให้ดับ10หน่วยบนที่เลข2ต่อกันที่ดับบนทุกหลักนะครับเจ้าสัวพันล้าน VIP พอยลี่พลสราน งวดก่อนนี้ให้8ดับผ่านนะครับวันนี้ให้ตัวเลข1นะครับดับบนทุกหลัก มาดูเลขดับบนนะครับชุดนี้ ให้ตัวเลข9นะครับดับบน ทุกหลักบนนะครับ110หน่วยบน มาดูดับล่างทุกหลักนะครับแอดพิมมี่ ให้ตัวเลข0นะครับดับ10หน่วยล่าง มาดูเลขดับแต้ม10หน่วยบนนะครับ งวดก่อนนี้แต้ม7กับ9นะครับดับผ่าน วันนี้ดับแต้ม10หน่วยบนแต้ม7กับ9นะครับ ส่วนคู่ดับบนก็จะมี 0770 0990 1881 2772 3663 4554 1661 5225 3443 8998 มาดูแนวทางเลขดับนะครับ10หน่วยล่างของจาน9นะครับดับล่างคงกระพันปี65ครับงวด16พฤศจิกายน65ครับคู่ดับมี22 23 28 32 33 34 37 43 44 55 57 73 75 77 78 82 87และก็88นะครับรวม18ชุด ทีนี้มาดูโดยรวมนะครับชุดทำบุญกับพ่อแม่นี้ระบุญนะครับ3สูตรนี้ ดับบนนะครับดับทุกหลักบนมี6มี7มี4 มาดูแนวทางเลขดับแต้ม10หน่วยบนคนวันอังคารนะครับ มาที่ผ่านมาขวามือก็ผ่านนะครับชุดดับที่ให้ วันนี้ดับแต้ม10หน่วยบนนะครับ ก็ คู่ดับนะครับก็จะมี 0 9 1 8 2 7 3 6 4 5 5 4 6 3 7 2 8 1 และก็90นะครับแต้มรวม9นะครับ10หน่วยบน มาดูเลขดับแต้มล่างนะครับคนวันอังคารนะครับงวดที่ผ่านมานี้หลุดนะครับ วันนี้ดับแต้มล่างคนวันอังคารให้ดับแต้ม6นะครับคู่ดับมี 0 6 1 5 2 4 3 3 4 2 5 1 6 0 7 9 8 8 และก็97มาดูแนวทางของอาจารย์ธนกรกันบ้างนะครับดับล่าง30ชุด คู่ดับมี 0 7 9 1 5 6 0 5 1 0 1 5 7 9 0 1 6 5 5 1 2 9 7 0 1 2 5 0 2 1 9 3 1 3 9 7 1 4 0 9 0 6 1 6 6 0 1 7 1 8 1 9 9 2 3 9 9 0 5 9 2 3 และก็95มาดูเลขดับบน แอดหนูบิวคนเดิมนะครับงวดก่อนนี้ให้ ดับบนดับเลข4นะครับผ่าน วันนี้ดับบนแอดหนูบิวคนเดิมดับบนดับเลข4ครับ ต่อด้วยดับล่างแอดหนูบิวนะครับ งวดก่อนนี้ให้ดับแต้มให้ดับล่างนะครับที่เลข1ผ่านนะครับงวดนี้ดับล่าง แอดหนูบิวคนเดิม ดับล่างดับเลข1ครับ มาต่อด้วยดับล่างสูตร2แอดหนูบิวนะครับ งวดก่อนนี้ให้6ดับผ่านนะครับวันนี้ให้ตัวเลข8นะครับดับ ล่างสูตร2มาต่อกันที่แนวทางดับล่างดับบนนะครับแอดหนูบิวคนเดิม ดับบนดับเลข4นะครับส่วนดับล่าง2ตัวเลขคือ8กับ1มาดูแนวทางดับล่างแอดบุญมนัส ลักษณพลนะครับดับล่างงวดที่ผ่านมาให้1ดับ ผ่านนะครับวันนี้แอดบุญมนัสลักษณพลให้ดับล่างเลข7ต่อไปครับมาดูของแอดเบิ้มเบิกบานกันบ้างนะครับดับล่างตรง20 ปีมาแล้วนะครับก็16 พฤศจิกายนนี้ครับดับล่างตรง20 ปีครับคู่ดับ มี 2112 2332 2662 2772 2 2882 3443 3773 3993 4554 5775 6006 7667 7887 7997นะครับรวม28ชุด ต่อมาครับมาดูแนวทางเลขดับบนของอาจารย์ประโชตินะครับ2งวดที่ผ่านมานี่หลุดต่อเนื่องนะครับวันนี้สูตรจะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับอาจารย์ประโชติให้ดับบน ทุกหลักคือเลข5ทีนี้มาดู เฉพาะดับล่างของแอดนานาอีกครั้งนะครับดับล่าง ของ5งวดที่ผ่านมานะครับ ยังไม่หลุดนะครับงวดนี้ดับล่างแอดนานา ดับ7นะครับ มาดูเลขดับบนสูตรนี้กันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมานี้หลุดนะครับ วันนี้จะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับดับบนงวดนี้ดับ0นะครับ มาดูดับบนสูตรนี้กันบ้างนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ให้3ดับนะครับผ่านงวดนี้ดับบน110หน่วยบนสูตรนี้ดับเลข4มาต่อด้วยเลขดับบนอีกสูตรนะครับ สวยแต่ไม่น่ามองนะครับงวดก่อนนี้ให้ดับเลข4ผ่านนะครับงวดนี้ให้7ดับนะครับดับบน มาดูแนวทางดับบนแอดประเจนกันบ้างนะครับดูย้อนหลังกันไป หลายๆงวดนะครับว่าจะน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ6งวดที่ผ่านมานี่ยังไม่หลุดนะครับ ขอไปครับ6งวดนะครับที่ผ่านมานี่ยังไม่หลุดงวดนี้ ดับบนนะครับดับเลข1นะครับ มาต่อด้วยแนวทางดับหลัก10หลักหน่วยบนแอดนาคิโนนะครับ16พฤศจิกายน นี้ดับ10หน่วยบนดับเลข3นะครับวันที่ผ่านมานี้ก็ให้3ดับ10หน่วยบนก็ผ่านนะครับ มาดูเลขดับล่าง ของคูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพนะครับ ดับขาดล่างให้ดับเลข6นะครับ มาดูผลงานดับล่างต่อกฤษณะนะครับงวดนี้16พฤศจิกายนครับ ดับล่างต่อกฤษณะให้ดับเลข8มาดูผลงาน เลขดับหลัก10บนแอด K13 กันบ้างนะครับ งวดก่อนนี้ให้5ดับ หลัก10บนผ่านนะครับงวดนี้ ให้8นะครับดับหลัก10บน มาปิดท้ายคลิปนี้กันกับเลขดับหลักหน่วยล่าง @K13 นะครับ งวดก่อนให้ 5 ดับหลักหน่วยล่างผ่านนะครับวันนี้ @K13 ให้ดับหลักหน่วยล่างที่เลข 1ก็เนี่ยนะครับเป็นผลงานชุดตัวเลขดับนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมเป็น EP ที่ 3 ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับถูกผิดทางช่องไม่รู้นะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุด เกิดจากการคำนวณเท่านั้นนะครับก็ลอง นำไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ